กำลัง เฮ็ดน้ำพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พริกเผา ผัดพริกเผา เรียบร้อยเนาะ ตะเลงแล้วก็ เฮ็ดพริกเผานำ อืม พริกเผายั่วๆ ออกรอบเที่ยง ลาบปลาดุกเอามาผัดก่อน ใส่เครื่องหอมก่อน เครื่องหอม นี่ก็ถือว่าได้โอเคแล้ว เดี๋ยวตักอ่าลาบปลาดุกก่อน เดี๋ยวจะเอาออกไปแล้วเนาะ ยั่วๆ สั่งได้เนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพบพอกับสาวบัวอีกแล้วเนาะ พบพอกับสาวบัวมื้อนี้ก็ กำลัง เฮ็ดน้ำพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พริกเผา ผัดพริกเผา เรียบร้อยเนาะ ตะเลงแล้วก็ เฮ็ดพริกเผานำ อืม พริกเผายั่วๆ ออกรอบเที่ยง ลาบปลาดุกเอามาผัดก่อน ใส่เครื่องหอมก่อน เครื่องหอม นี่ก็ถือว่าได้โอเคแล้ว ลาบปลาดุก ปิดหัวแก๊สก่อน สิไปใส่ข้าวคั่ว มาคลุกใส่กับข้าวคั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาบปลาดุก อ่า คั่วเครื่องหอมแล้วก็ มาคลุกใส่ผงนัว ข้าวคั่ว นี่จะเป็นตาแดง ตาแดงกะสิแวงไปเฮ็ดพริกเผาน้ำเนาะพริกเผาน้ำอันนี้ก็เป็นพวกตาแดง ตาแดงสิใส่ถุงแล้ว หลานน้อยกะ นี่ตาแดง ลาบปลาดุก มาเบิ่ง พริกเผาอีกรอบ อันนี้สิหนึ่งปลาทู เดี๋ยวสิตักน้ำใช้ นี่พริกเผาที่แวงออกมาแล้วเนาะ ยั่วๆสั่งได้เด้อเนาะ โลเท่าไหร่ก็สามร้อย แม่นบอก สามร้อยโลละสามร้อย มาเอาหน้าร้าน หน้าร้านเลยเนาะอยู่ตลาด
ตลาดจักรวาลคลองเจ็ด ลำลูกกา
นี่จะเป็นพริกเผา
ร้านน้ำพริกรสเด็ด
ประมาณถ้าเอาไว้ประมาณจักมื้อ
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เสียง่ายเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดสุกอย่างดี ขัวอย่างดี
เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ทำ
นี
หลายวันอ่ยู่
เบิดคู่มือ นี่เนาะ
หมดทุกวัน
พริกเผาเห็ดตาแรงน้ำแวงอ่าเห็ดพริกเผา ก็คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีน้ำพริกกะปิน้ำ อ่าเดี๋ยวสาบัวพาไปเบิ่งน้ำพริกกะปิ ที่สาบัวเห็ดเรียบร้อยแล้ว
ตักเลย
นี่จะเป็นน้ำพริกกะปิ นี่สามถุง อ่าสามถุง ไปรอบ เที่ยง รอบเที่ยง รอบเช้าก็ออกไปขายแล้วเนาะ รอบเช้าไปแล้ว อ่า หลายอย่างอยู่ ผักกาด นี่ หลายอย่างนี่จะเป็นผัก ลวก ผักลวกผักต้มเอาไปรอบเที่ยงรอบเช้าเอาไปแล้วเที่ยวหนึ่ง ยังเหลือรอบเที่ยง รอบเที่ยงขายฮอดรอบแรง
ได้พวก
ผัก
อ่า เรามีกี่อย่างที่คือว่า
กินเยอะๆเลยหลานน้อยเลี้ยงหลานน้อยน้ำ เดี๋ยวตักอ่าลาบปลาดุกก่อน เดี๋ยวจะเอาออกไปแล้วเนาะ นี่ ยั่วๆ
ไม่กล้ากิน
สั่งได้เนาะ โลละสามร้อยมาเอาหน้าร้าน
อันน้ำพริกเด็ดตลาดจักรวาลของเจ็ด
นี่น้ำพริกรสเด็ด
จักรวาลของ
ตาแดง ตาแดงแมงดาก็มีเนาะนี่ตาแดงธรรมดา ยั่วเลย สั่งได้สั่งได้มาเอาหน้าร้านโลละสามร้อย ค่าส่งคิดค่าส่งต่างหากเนาะ อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวตัก ลาบปลาดุกก่อน มาซอยทั้งเอื้อยเพิ่นเฮ็ดน้ำพริกแล้วก็กำผัก พวกสะอม เด็ดมักพริกแน่ ป้าพุ่นทางร้านเฮาได้กินหยังเด้นี่ เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ แค้นบัดนี่ พุ่นไปกินน้ำเลยอืมเนาะ นี่ก็สิกำไว้มัดไว้ เพราะว่ารอบเช้าเอาออกไปแล้วเนาะ ลวกไปแล้วผักกะ สิมา ห่อส้มแน่หลายอย่างอยู่มื้อนี้ หลายอย่าง เป็นห่อส้มอ่าเพิ่นอัดไว้นี่เนาะบ่เห็น อัดไว้ แมงวันก็ได้ได้ พุ่น อ่า มี หมกไก่แน่ แต่รอบเช้า เอากินนะแม่ โอ้ยนอนหลานก็อายกล้อง ดบกล้องอยู่ งานก็ยังบ่แล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดตั้งแต่เช้ายังบ่ ทันแล้ว นี่ก็ ผัก ใส่น้ำเกลือ สาบัวซอยหั่นไว้ ใส่น้ำเกลือให้ผู้ใด ผักอ่อนจังสิใส่ถุงแล้วก็ นอกน้ำแข็ง โอ้นทางนั้นก็ กำละสิบบาท ผักกาด น้ำพริกก็ยังบ่ทันตัก ยังบ่ทัน เช้านี้เอาออกไปแล้วเช้านี้ รอเพิ่นเย็นหน่อยหนึ่งก่อน เป็นน้ำพริกปลาทู นี่ก็แจ่ว แจ่วปลาร้าสุก เดี๋ยวไปมัดดอกไม้ก่อนจังสิมาตักน้ำพริก ใส่ถุง ก็มีไข่ต้มแน่ ต้มไปแล้วสองแผงเช้านี้ ซอยอีเอื้อยเฮ็ดน้ำพริก เบิ่งหลานน้อยนำแน่ <laughs> พู้นหลานใหญ่กะ เข้ากองหน่อยหนึ่งบ่ได้แล่นกุนกุน เกาะผักกาดแน่มื้อเช้านี่เกาะผักกาดแน่ สะอมแน่ มัดสะอมลวกแน่ หลายอย่าง มีโอ้อันนี้หอมบัว หายเช้านี้กอกเช้านี้ งานก็ถือว่าบ่ได้หนัก อ่า แต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ทางสาวบัวก็ลงมาก็ได้สองสามมื้อแล้วเนาะ ก็ลงมาซอยเอื้อยเพิ่นเฮ็ดน้ำพริก เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นยุ่งๆแหน่หรือเพิ่นมีลูกน้อยแหน่ก็ มาซอยเพิ่น ต่างมาดินนำเพิ่นแล้วก็มาซอยเพิ่น มาดินนำเพิ่นก็ต้องซอยเพิ่นพอได้ ค่ารถกลับบ้าน <laughs> ทางสาวบัวกันเนาะ อันนี้สาวบัวหั่นเช้านี้ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือ แล้วก็ ผักโยกผักหยังแล้วก็สิได้ใส่ถุง ไปเข้า อ่า นอกน้ำแข็งผู้แหละมือใหม่ เอาออกมา ปอกใส่ถุง โอ้ยขยะก็ยังไม่ได้ไปทิ่มตั้งสาวบัวกะ สิมัดนี่ก่อน อันนี้ก็สิเอาไปขายรอบ รอบเที่ยง รอบเช้าเอาไปแล้วเนาะ ไข่แน่ หลายอย่าง อ่ะเดี๋ยวจังใดสาวบัวก็สิมัดหน่อไม้ให้แล้วก่อนเนาะเพราะว่า ก็สิเลยไปกำ ชะอมหรือว่าผักคะ บ้านเฮาฮ้องผักคะเนาะ มัดกำไว้ ถ้าอ่ารอบเที่ยงถ้าบ่พอก็สิได้ลวกออกไปอีก ก็เอาไปทอดไข่แน่ไข่ชะอมเนาะหลายอย่าง พุ่นทั้งนั้นนะเด่นลายเด้องานบ่เลินเด้อ <laughs> เพิ่นกินข้าวเนาะกินข้าวเช้าจากโมงแล้วนี่ สิบโมง คิดว่ายังเช้าเช้า สิบโมงแล้วเนาะทางสาวบัวก็ยังบ่ได้กิน อ่ะเดี๋ยวรออัน เฮ็ดเวียกแล้วก่อน จังสิกินเนาะทางสาวบัวก็ตื่นพุ่นละตั้งแต่ตีสี่ อ่ะตีสี่ ลุกขึ้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดไปเรื่อยๆยังบ่แล้ว ของก็ยังบ่ได้ล้าง <laughs> มัดสะอมอีกแล้ว มัดสะอมลวกขาย เด็ดพริก เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่ว แล้วก็กะปิ เอา มาแม่ โอ้หลานกะ ลิ้นโทรศัพท์อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยเท เด็ดพริกก่อน เฮ็ดไปเรื่อยๆ เอาลงทางสองสองสองมัดใหญ่ กำไปลวก สามมัด สามมัดใหญ่เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ใส่กะปิ มะเขือพวง เม็ดพริกก่อน ตาแรง เก็บตาแรงอีกแล้ว ตาแรงกับพริกเผากะปิ น้ำส้มบ่พอเนาะเดี๋ยวไปซื้อน้ำส้มก่อน คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ก็โอเคเนาะเดี๋ยวไปซื้อ น้ำส้มก่อน คลิปนี้ก็สิเอาไปซ้ำนี้ก็ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าในเด้อเนาะ พอมีกำลังใจด้วยว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆสาวบัวก็บ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี